สวัสดีครับ วันนี้เอกไดวิ่งจะพาพี่น้องมาดำน้ำยิงปลาที่อ่างซับประดู่นะครับ ข้างหลังผมนี่ วันนี้มาคนเดียวนะครับ ก็คอยติดตามให้กำลังใจกันครับไปลุยดูคลิปใต้น้ำกันเลยครับจัดไปครับ
และตอนนี้ผมก็ได้ดำลงมาแล้วนะครับ มาลุ้นดูกันนะครับว่าวันนี้จะมาหรือเปล่านะครับ ว่าดำมาตามช่องสลายนะครับ วันนี้น้ำไม่ค่อยจะใสเท่าไหร่นะครับ หลังจากที่ดำมาจากคลิปก่อนๆนะน้ำจะใสกว่านี้เยอะนะครับ วันนี้ก็น้ำมันจะขุ่นนัวๆหน่อย แล้วก็ไปตามหา ตรงที่มันใสเอาแล้วกันพี่น้องก็ดำเลาะดูเรื่อยๆนะครับ มาดูจังหวะนี้นะครับ ดำลงมาตรงนี้ก็น้ำพอมองเห็นอยู่นะครับ มืดๆนิดนึงนะครับ สังเกตมุมขวาด้านล่างนะครับ จะมีเงาดำๆเข้ามานะครับ ตอนนี้ผมก็มองเห็นแล้วนะครับว่ามันมีปลาเข้ามาแต่ไม่แน่ใจนะว่าเป็นปลาอะไรนะพี่น้อง เนี่ยดูดีๆนะครับปึ๊บ นี่ มันจะเป็นฝูงปลานี่พี่น้อง ฝูงปลา ปลาหางแดงนะครับหรือว่าปลาอีไทยนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ ตัวรุ่น4 นิ้วเลยนะครับโอ้ เป็นฝูงเลยนะครับตัวนี้ เยอะๆนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ยิงนะครับ ลักษณะหมายที่ดำวันนี้นะครับ ก็จะเป็นสาหร่าย แบบนี้นะครับ แล้วก็ดำตาม สาหร่ายแบบนี้ใต้สาหร่ายมันจะเป็นช่องเป็นอะไรเงี้ยนะครับ สังเกตดูปลามันจะตีหลุมอยู่นะครับ เนี่ยนะครับแล้วก็ดำลงไปตาม ใต้สาหร่ายนะครับเนี่ยครับหลุมปลานิลนะครับเนี่ย สังเกตดูนะครับนี่ครับ เนี่ยปลานิลตัวผู้นะครับ จะขึ้นมาตีหลุมเพื่ออะไรนะเพื่อที่จะ ให้ตัวเมียมาแล้วผสมพันธุ์กันอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ในหลุมของปลานิลตัวผู้ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสืบพันธุ์ของปลานิลนะครับ เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับเดี๋ยวจะเอากล้องไปตั้ง ไม่รู้จะได้ช็อตหรือเปล่านะ แบบปลานิลตัวเมียเข้ามาแล้วตัวผู้มันผสมพันธุ์กันอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวลองคอยติดตามดูกันนะครับเผื่อมีคลิปเด็ดๆนะครับ จังหวะนี้นะครับ ผมดำลงไปอีกทีนึงนะครับ แต่ว่าปลามันมารออยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ผมก็หันปืนมาแล้วก็ จึ๊กเข้าให้นะครับ ดูกันภาพช้าอีกทีนึงพี่น้องเนี่ย กำลังจะเหนี่ยวไกมันออกพอดีครับ แล้วก็จึ๊กตามดากไปครับ เรียบร้อยพี่น้อง แล้วก็นี้ดำตามลงไปครับ แล้วมันจะมีอีกตัวนึงนะครับว่ายออกไปเห็นไหมพี่น้อง เดี๋ยวดูภาพช้าอีกทีนึงครับ เนี่ยงวยหัวออกไปแล้วครับอู้ตัวบักใจเลยพี่น้องเลยผมนึกว่าผมยิงไม่ถูกนะ แต่เอ้าปลาตัวนี้ยังอยู่นี่นี่หว่าโอ้มันมี2ตัวพี่น้อง โอ้สุดยอดนะครับ เนี่ยครับปลานิลที่เราได้นะ ตัวใหญ่มากนะครับ ที่ขึ้นมาตีหลุมที่เราเห็นนะครับ เนี่ยฮะโอ้โหใสสวยมากเลยครับ สุดยอดเลย
ใหญ่มากพี่น้อง อลังการมากเลย ยอดเลยครับ
หลังจากที่เรา เก็บปลาเรียบร้อยนะครับ เราก็ดำหาปลากันต่อไปครับพี่น้อง ตรงนี้น้ำมันจะโล่งนิดนึงนะครับ ผมดำลงมาแล้วมันจะเป็นช่องคล้ายๆจะมีปลามันวิ่งผ่านมานะ เราก็ดำนอนนิ่งดูครับเผื่อปลามันจะว่ายเข้ามาหานะครับ ลุ้นดูกันนะครับว่าจะมีตัวอะไรเข้ามาหรือเปล่านะ ดำรอดูถ้ามันหมดอึดหมดหายใจเรากั้นไม่ไหวแล้วเราก็ขึ้นหายใจนะครับแล้วก็ค่อยดำมาใหม่นะพี่น้องนะ อย่างเงี้ย ดำแต่ละครั้งก็ได้ประมาณสัก30 ถึง 1 นาทีครึ่งประมาณนี้นะครับแล้วแต่สถานการณ์นะครับพี่น้อง จากนั้นก็ดำลงมาใหม่ครับ ดำแล้วก็ไหลไปตาม ช่องนะครับ เดี๋ยวมาดูจังหวะนี้นะครับ ไหลมาไหลมาน้ำมันจะขุ่นข้างล่างนิดนึงนะครับแต่ข้างบนจะใสหน่อยนะพอมองเห็นนะครับ ไหลมาไหลมาเจอปลาอะไรนะครับจังหวะนี้ สังเกตดูนะครับไปแล้วครับปึ๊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 บ ตีฟินตามไปแล้วก็จึ๊กเข้าให้นะครับเป็นปลาชะโดนะพี่น้องนะ เรียบร้อยครับเข้าจุดน็อกพอดีเลยพี่น้องเอ้ย แม่นมากนะครับตัวนี้ ไม่ได้ดิ้นเลยปราบให้หมดนะครับชะโดเนี่ยอย่าให้เหลือพี่น้อง จัดไปครับ จังหวะนี้ดำลงมาอีกครับ จะเห็นปลาอะไรไหมเนาะแต่ละอึดแต่ละใจที่เรากั้นหายใจลงมาเนี่ย ลุ้นทุกสถานการณ์พี่น้องอันนี้ก็เจอปลาอีไทยหางแดงอีกแล้วนะครับพี่น้อง แต่ว่าผมก็ไม่ได้ยิงนะแต่ว่าตัวมันโตมากเลยนะครับไม้เนี่ยผมเห็นปลาอีไทยเนี่ยตัวใหญ่จริงๆนะครับตัว4 นิ้วเลยนะพี่น้องนะ เนี่ยครับหลังจากที่ดำมาสักพักนึงก็ได้ปลาแล้วผมก็เอาปลามา ร้อยใส่ ที่ร้อยปลาที่ติดกับเอวผมนะแล้วก็ดำไปนะครับปลาก็จะห้อยตองนองตองแหน่งแบบนี้นะพี่น้อง ลักษณะการดำของผมก็จะดำตัวเปล่านะครับไม่มีถังออกซิเจนนะครับดำอึดใจเดียวพี่น้องเลย ฝึกเอานะครับใครอยากดำได้ก็ฝึกบ่อยๆแล้วก็ดำได้เก่งเองนะครับดำได้นานเองนะครับคลิปการฝึกกั้นหายใจได้นานๆก็ลงไว้ในคลิปในช่องเรียบร้อยแล้วนะครับก็เข้าไปศึกษา ลองไปฝึกดูกันนะครับผม นี่ก็ดำมาได้ปลาอีกหนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้ เป็นปลานิลใหญ่อีกแล้วนะครับพี่น้องเนี่ยครับยิงปลาแล้วก็ ดึงเชือกมานะครับปลาจะติดอยู่ปลายลูกดอกนี่นะครับ นี่ ใสสวยนะครับปลานิลใหญ่ครับ จัดไปครับผม ลักษณะการดำนะถ้าเราได้ยินเสียงปลานิลนะครับพี่น้องมันตีหลุมมันจะดังตุ๊บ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 เราคานไปตามช่องสไลด์แบบเนี้ยถ้ามันรกๆเอามือกวาดออกไปนี่เลยนะครับ แล้วก็เอาปืน ฉมวกเรานะครับ กวาดสลายออกนะครับอย่าให้มันโดนสลายขาดนะครับลักษณะการเนี้ยแหวกไปเลยนะครับ ถ้ามันมีตัวอยู่บางทีนะถ้ามันไม่ตื่นออกนะมันจะวิ่งเข้าหาเราเลยนะครับอย่างเงี้ยบางนี้ผมไปไม่เจอปิดกล้องดำไปเจออีก จึ๊กเข้าให้เรียบร้อยตัวนี้ครับตัวใหญ่ครับ จังหวะที่เราเปิดกล้องไม่ค่อยจะโดนไม่ค่อยจะเจอปลานะพี่น้อง <laughs> ผมละเงิดหลายทำคลิปใต้น้ำไม่ใช่ง่ายๆนะลองทำดูกันครับ หลายคนที่ทำจะรู้นะครับว่าลักษณะการทำคลิปยากมากนะครับแต่ก็ได้คลิปพี่น้องได้คลิปสวยๆ
ลอยมาตัวนี้ไม่ได้เปิดกล้องยิงเอาใกล้น้ำตื้นๆแค่นี้ กลับแล้ว น้ำไม่ใส เอาแค่พอได้กับข้าวพี่น้อง ลอยน้ำกลับบ้านดีกว่า2 ชั่วโมงพอจะไปรับลูกต่อ สวย ไป โอเคนะครับวันนี้ก็เล่นน้ำ2 ชั่วโมงนะครับก็พอได้กับข้าวอยู่นะพี่น้อง น้ำไม่ใสเลยนะดีนะยังได้ตัวนะ นี่นะผลงาน นี่ผลงานของเราวันนี้ ปลานิลไซส์สวยๆนะครับ นี่ โบปลานิล4 ตัวนะครับแล้วก็ ชโดตัวหนึ่ง จัดไปครับผม นี่แหละผลงานดำน้ำยิงปลา แอว โอเคนะครับสำหรับทริปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่พี่น้องเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวไปเผาปลาจัดไปครับ นี่ ปลาสดๆนะครับอันนี้ก็เผาแบบไม่ต้องเอาขี้ออกนะครับ จะได้กลิ่นขมๆตัวใหญ่ครับตัวนี้ ใช้2 โล กินให้มันอิ่มหนำสำราญไปด้วย ปลาเผาง่ายๆนี่แหละแล้วก็ตำน้ำจิ้มเอาพี่น้องแก้วหาเช้ากินค่ำ
เดี๋ยวพ่อแกะปลาให้ค่ะ นี่ย่างปลานิลใหญ่ของเราก็สุกแล้วนะครับ
โอ้ ดูเนื้อมัน ปลามันมากเลยเนี่ย
พี่กายทำให้นะคะ ถ้าพี่กายทำให้เหรอ
โอเคค่ะค่ะ
พี่กายทำให้นะคะ
หนูจะกินปลาไหมคะ
กินค่ะ
นี่เนื้อขาวโบ๊ะเลย
นี่ค่ะเวอะเลย
หวานเจี๊ยบแน่นอน
เจี๊ยบแน่นอน
ดู
ถ่ายเอง เพิ่มร้อนอยู่
นี่ คำแรกให้น้องพีชกินเลย ว้าบ
เป็นไงคะ
เป็นไงหวานเจี๊ยบไหม แก้มปุ๋ยเลย
อร่อย
<laughs> แซ่บ
อร่อย
ปลามันมากพี่น้องดู ฉ่ำๆนะครับ นี่ครับน้ำจิ้ม ง่ายๆครับเมนูนี้ย่างปลา กินน้ำจิ้มซีฟู้ดจัดไปครับ